ถ้างั้นทายาทลำเพลินอยู่นี่แหละลูก อยู่นี่แหละไม่ต้องเข้าไปหรอกลูกอยู่กับใช่ใช่ใช่ เอออยู่เป็นเพื่อนแม่
เอาขออนุญาตนะครับขออนุญาตพี่น้องเด้อแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับเรามีเวลาอยู่หนึ่งชั่วโมงนะครับพอดีทาง นะครับคณะกรรมการขอบคุณพี่ตุ๊กนะครับฝ่ายประสานงานแล้วก็คณะกรรมการผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านด้วยนะครับหลังจากที่จบโชว์นะครับโชว์แม่แล้วก็โชว์เพลงลำเพลินสาวยุคแล้วเราเต้ยลาเลยนะครับ เต้ยลาเตรียมตัวเลยนะครับศิลปินนักแสดงนะครับขอบคุณมากครับเอาต่อด้วยนะครับจวดอาจารย์นักดนตรีเฮ้า
มาอาจารย์ เอาไหมอาจารย์ ยังก่อนหันป้าป๋าจะเชื่อไหมแล้วแล้วก็อาจวดสามก่อนพ่อแม่คือเก่า เนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำน้องซ้ำน้องๆใส่ชุดขึ้นมาเต้นนะคะว่าตรงว่าหันว่าเลิกลูกก็เลยลงไปเปลี่ยนชุดจ่อย เอาอาจารย์จวดเม็ดเล่คือเก่า
มีเวลาหนึ่งชั่วโมงพี่น้องค่ะมาเต้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ลาพ่อผู้สายเจ้าสู้ นะเจ้าสู้มีเมียอยู่ มาชวนปาน เสนอเงินทองช้า พร้อมรถยนต์ นอถึง บ้าน ละแม่นอ้ายกลัวหรือย่านป่าเมียงา ให้น้องพี่ละน้องคอยอายมาหลายปี ฟ้าสิป่ามือนั้นฟ้าสิป่าน้อมือนี้จนป่านนี้ พี่บ่ป่า ขอลา ชายโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ เบื่อรอ แล้ว จวดพี่น้องจวด ปากเบาว่าป้าว่าป้าใบยาก็บ่เห็นจอย ถ้ามีแม่ใหญ่แม่น้อยถ้ามีแม่ใหญ่แม่น้อยผู้หญิงคือคอยบ่เอาเด้อเด้อพี่เสร็จบังคับแต่ฮักในศักดิ์ศรีเสร็จบังคับแต่ฮักในศักดิ์ศรีผู้ชายยุคนี้แต่โคบโคบอยู่ โอ้ยได้ใช้คนจะสู้เป็นเป็นมาดูหวานเบาทางแน่พอแค่แค่พนัดกินข้าวหวานเบาในในแต่ว่าไอ้มีเมียอยู่บ่ไกลแต่ว่าไอ้มีเมียอยู่บ่ไกลสิไปป่าไว้ไว้มาเทแค่นั้นน้องที่ให้ทองเส้นใหญ่เท่าแขนที่ให้ทองเส้นใหญ่เท่าแขนที่ให้ทั้งแผนรถยนต์ไอ้โส หัวใจน้องนี้พองโต หัวใจน้องนี้พองโตผู้ตังผู้โทขอให้เป็นความจริงผู้ตังผู้โทขอให้เป็นความจริง